นนนนวันนี้พูดดังนิดนึงนะ
ได้ครับผม
อ่ะระวังบังไฟนะคุณแม่นะ
อานุนจ๋า
ครับผม
5 ปีไอคอนสยามเป็นไงบ้างวันนี้
ครับก็ดีใจมากๆครับงานยิ่งใหญ่สมคำล่ำลือมากๆครับผมก็ตอนเดินก็มีเกรงๆนิดนึงครับผมตื่นเต้น
จริงๆแล้วไอคอนสยามเป็นแลนด์มาร์ค
ของนักท่องเที่ยวนะ
ที่นักท่องเที่ยวที่อยากจะมาท่องเที่ยวกันเป็นไงบ้าง
ใช่ครับตัวผมก็มาบ่อยครับเพราะว่ามันมีหลายๆอย่างนะครับมาปุ๊บก็รู้เลยว่าตั้งใจทำธุระอะไรเนี่ยสำเร็จแน่นอนครับผม
อ่าฮะ รวมทุกสิ่งทุกอย่างไว้เสร็จสรรพในที่นี่
ใช่ครับใช่ครับ
จริงๆเราเป็นคนชอบช้อปปิ้งไหมนุ่น
ได้อยู่ครับได้อยู่แต่ก็ไม่ได้ชอบขนาดนั้นครับต้องรู้ว่าตัวเองจะซื้ออะไรถึงจะออกจากบ้าน
อ่า อ่า อ่า
และตอนนี้
อ่ะโอเคงั้นฝากเลยค่ะว่า5
ครับ
ปีไอคอนสยาม
ครับก็ครบรอบ 5 ปีไอคอนสยามนะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะครับมาเที่ยวไอคอนสยามกันเยอะๆนะครับรับรองว่าทุกคนจะได้สิ่งของที่ต้องการกลับบ้านแน่นอนครับผม
กับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนนกุลอยากจะ
ได้ครับ
พูดอะไรบ้างครับผม
ได้ครับก่อนอื่นก็ขอโทษทุกๆคนด้วยนะครับวันที่ 2 ที่ผ่านมาเนาะผมไม่ได้ให้สัมภาษณ์ไปตัวผมได้รับแค่ข้อสรุปอย่างเดียวว่าจะไม่ซ้ำเรื่องส่วนตัว
อ่า
และประกอบกับตัวผมก็ที่เห็นด้วยเป็นเพราะว่าผมแค่รู้สึกว่า งานฌาปนกิจเนาะยังไม่ถึง 1 เดือนเลยเราก็เลยรู้สึกว่ามันก็เหมาะสมดีแหละที่จะยังไม่พูดอะไรก็แล้วแต่ที่จะสร้างกระแสใดๆก็ตามที่มันจะทำให้
อ่า
มีเกิดการวิพากษ์วิจารณ์ที่ทำให้ ทำให้จิตใจพี่เขาเนี่ยไม่ดีนะครับก็เลยอย่างและอีกอย่างตอนนี้ก็เพิ่งเลยเดือนมาได้แค่2
วันนี้
วันเอง
อ่า
ครับ
วันนี้พร้อมจะพูดหรือยังฮะกับเรื่องราวความสัมพันธ์อันคลุมเครือ
อ๋อได้แน่นอนครับได้แน่นอนครับ
ค่ะ
ตอนนี้อาจสรุปเลยว่าความสัมพันธ์ตอนนี้กับแอฟทักษอรเป็นยังไงครับพี่
ไม่มีปัญหา ครับผมคุยกับพี่แอฟอยู่ครับผม
ค่ะ
ครับ
คืออยู่ในขั้นไหนฮะการศึกษาคุยกัน
แต่ว่าได้แบบนานหรือยังคะกับการแบบเรื่องขั้นเลย
จริงๆเราคุยจริงๆหลังจากซีรีส์ถ่ายจบเนี่ยเราก็มีคุยกันตามภาษาพี่น้องเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าพอเรารู้สึกว่าได้ยิ่งคุยกับพี่เขาเราก็ยิ่งรู้สึกว่า ชอบพี่เขามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าจะให้บอกถึงว่าแบบเซนส์ความแบบขยับความสัมพันธ์อ่ะมันจากพี่กับน้อง จนพัฒนาขึ้นอ่ะ ถ้าให้รู้สึกชัดขึ้นจริงๆก็น่าจะเพิ่งก่อนงานคุณพ่อพี่ได้ไม่นาน
อ่าโอเคงั้น
นะครับ
พูดได้ไหมว่าแบบนนท์เป็นคนจีบพี่แอฟเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตอนแรกๆเราหวั่นไหมที่จะเริ่มต้นจีบเขาอ่ะ
เราเก่งไหม เขาคือแอฟทักษอร
ก็หวั่นๆนิดหน่อยครับก็หวั่นๆนิดหน่อยแต่เราก็
อืม
เราก็พยายามในแบบของเราเนาะ
ค่ะ
รวบรวมความกล้า
ครับผม
ใช่ใช่
ยังไงน้องนนท์ในความที่เราก็เป็นเด็กด้วยแล้วพี่แอฟก็เป็นแบบตัวแม่
เออ เออ
ก็คือไปเรามีเซนส์ตรงไหนที่รู้สึกว่า ถ้าจีบไปเราจะแบบไม่แห้วหรือไม่เงี้ยตรงนี้นนท์มองยังไง
เออเออ
จริงๆเราก็ อาจจะมีกลัวแห้วบ้างเนาะแต่สุดท้ายเราให้ความจริงใจเต็มร้อยครับ
ค่ะ
ชอบแอฟทักษอรในความแอฟเป็นแอฟตรงไหน
ว่า ผมว่าเขา take care คนอื่นดีมากๆครับพี่เขาเป็นคนที่แบบใส่ใจทุกๆรายละเอียดของทุกๆคนจริงๆ
อืม อืม
แล้วเราเห็นสิ่งนี้แล้วเราประทับใจในตัวพี่เขาตั้งแต่วันแรก
อืม
จนถึงทุกวันนี้เราก็ยังประทับใจอยู่ครับ
ความรักอย่างร่วมงานกันในละครซีรีส์อย่างมันเกิดในกองถ่ายไหมคะสำหรับเราความรู้สึก
มันมีผลไหม
ผมว่าค่อยๆละกันครับแล้วก็มันก็จะเริ่มค่อยๆค่อยๆชัดมากขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ผมมีอาการป่วยเนาะระหว่างถ่ายทำแล้วพี่เขาส่งข้าวมาไม่ใช่ส่งข้าวเดี๋ยว
อืม อ่า อ่า
ส่งของมาเยี่ยมครับผม
อ่า
แล้วเรารู้สึกประทับใจแล้วจากนั้นเราก็เริ่มชวนค่อยๆคุยค่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อ่า วิธีการสื่อสารที่ทำให้เขารู้ตัวว่าเออนนท์เริ่มมีความสนใจในตัวเขานนท์ใช้ทำยังไง
ก็ บอกตรงๆเนี่ย ไม่ได้บอกตรงๆครับไม่ได้บอกตรงๆคือเราก็แค่พยายามเหมือนกับชวนพี่เขาไปทานข้าวแล้วก็มีไปชวนไปดูหนังอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่า อืม อ่า ต้องผ่านด่านน้องปีใหม่ก่อนนะ
มีบ้างครับมีบ้างก็หมายถึงว่าแต่น้องปีเขาเป็นคนที่น่ารักอยู่แล้วครับเวลาเจอเหมือนกับน้องปีเขาเข้าได้กับทุกคนอยู่แล้วครับผม
อ่า อ่า
อย่างพอด้วยสนิทกันอ่ะเราคิดว่าก่อนที่รู้จักเขาเรารู้จักใครเขาเปลี่ยนไปเยอะไหมหมายถึงว่าสิ่งที่เราคิดไว้กับตอนที่เรารู้จักตอนเนี้ย
ณตอนนี้ยังไม่เปลี่ยนนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ความสัมพันธ์มันเริ่มจาก ชัดเจนทั้งสองคนตอบรับกันทั้งสองคนเพิ่งจากก่อน
อ่า
งานคุณพ่อได้
อ่า
ไม่นาน
อ่า
อย่างวันนี้เองที่ออกมาพูดเหมือนมีได้บอกพี่แอฟไว้ไหม
มีบอกแน่นอนครับมีบอกแน่นอนครับ
แล้วพี่แอฟเขาว่าไงบ้างให้ตอบเบาๆหรือให้
ก็ตอบตามความเป็นจริงครับตอบตามความ
อ่า
ก็คือตอบตามความรู้สึก
เป็นจริง
รู้สึก
ใช่ครับว่า
แ
ความรู้สึก
แรงแรง
สดงว่าถ้าครั้งหน้าพี่แอฟออกงานก็คุยกับพี่แอฟเรื่องนี้ได้
แน่นอนครับแน่นอนครับแน่นอน
อ่า
แรงเชียร์แรงสนับสนุนจากแฟนคลับเป็นไงบ้างฮะนนท์อบอุ่นหัวใจขึ้นไหมฮะ
แน่นอน อ๋อ ก็ขอบคุณทุกๆคนมากเลยครับที่มีคนคอยเชียร์คอยสนับสนุนมากมากมายขนาดนี้นะครับแล้วก็คือเราก็เป็นเหมือนกับคนธรรมดาธรรมดาทั้งคู่เนาะที่ก็ดีใจที่เหมือนกับว่าอย่างน้อยความชอบพอของเราสองคนมันทำให้ทุกคนยิ้มได้ครับผม
อืม อืม อื
อย่างเรื่องของมุมมองรักต่างวัยน้องนนท์มีอะไรอยากจะบอกไหมคะ
ม เนี่ย
หรือนนท์มองตรงนี้ยังไงบ้าง
หรือว่าคิดยังไงกับตรงนี้
เออ
ผมมองว่ามันไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวอะไรนะครับสุดท้ายไม่ว่าจะวัยไหนหรือเพศไหนก็แล้วแต่มันไม่ใช่เรื่องผิดอะไรถ้าเกิดเราเข้าใจกันผมว่ามันก็โอเคแล้ว
อืม อืม
จริงๆพี่แอฟเขามีกำแพงเรื่องอายุบ้างไหมด้วยความที่เขาก็ผู้ใหญ่กว่าตอนที่เราจีบ
เออ
หรือว่านนท์กลัวตรงนี้ไหมครับ
เออนนท์กลัวตรงนี้ไหม
ตัวผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันวันแรกที่เราค่อยๆคุยค่อยๆพยายามชวนคุยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอมาถึงวันนี้ณวินาทีนี้ผมก็
เออ
หวังว่าจะไม่มีกำแพงนั้นเหลือแล้วนะ
อ๋อ
กำแพงนี่
แสดงว่าณวันนี้ก็คือยังไม่ได้สรุปสถานะว่าจะอะไรยังไง
ครับคือตอนเนี้ยผมพูดได้เต็มปากว่า ผมคุยกับพี่เขาอยู่นะครับแล้วก็เป็นคนเดียวเท่านั้นที่คุยด้วยอยู่ตอนนี้แต่เราทั้งสองคนยังไม่ได้ใช้คำว่าแฟนนะครับเพราะว่า
คือมา อ่าฮะ
บังเอิญว่าผมกับพี่เขามีเป็นคนที่ให้ความสำคัญเรื่องคำนี้มากๆนะครับผมแล้วก็ แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับถ้าเกิดวันไหนที่เราสองคนเลือกที่จะใช้คำว่าแฟนขึ้นมาเนี่ย
อ่าฮะ
ระยะเวลาระหว่างคำว่าแฟนไปจนถึงคำว่าภรรยาเนี่ยติดจรวดแน่นอนนะครับเพราะว่า
โอ้คือนนวางแผนไกลขนาดนั้นเลยเหรอลูก
แสดงว่าหนูมองอนาคตแล้วใช่ไหมคะ
แน่นอนครับเพราะว่ามันไม่ใช่
อืม
เราโตๆกันทั้งคู่แล้วเนาะแล้วผมก็เข้าใจว่า
อ่าฮะ
มันไม่ใช่เรื่องที่ควรจะ ใช้เวลากันนานขนาด
อืม
นานขนาดนั้นเพราะเดี๋ยว
อืม
พี่เขาไม่รอผม
เรื่อง
เอาแค่นี้อย่าขยายคำนี้เอาแค่นี้พอ
อ่า
เอาคำแค่นี้พอ
นนจริงๆเราวางแผนว่าแบบวันที่จะขอเขาเป็นแฟนวางแผนไว้ไหมว่าเราอยากจะทำอะไรบ้างอะไร
คือทั้งสองเรื่องนี้คุยกันแล้วใช่ไหมนน
ไม่ผมว่าไม่ยังไม่มีอะไรพิเศษครับคิดว่าจะให้มันเรียบง่ายที่สุด
อ่า อืม
แล้วก็ไม่ต้องเอิกเกริกอะไรมากมายครับเพราะสุดท้ายมันก็เหมือนคนธรรมดาทั่วไปที่ขยับสถานะเป็นแฟนกัน
อ่า อ่า อ่าแต่เมื่อกี้ที่บอกว่าถ้าเกิดว่าสถานะเป็นแฟนปุ๊บจะเร็วเลยอันนี้คือพี่เขารับรู้ด้วยใช่ไหม
ครับ เออรับรู้ยังนะ <laughs>
<laughs>
ครับก็ยังครับยัง
เออ
อย่างอย่างหลายๆ
แต่
moment ช่วงเวลาที่ผ่านมาคนประทับใจน้องนนท์มากๆเกี่ยวกับ
เออ ประทับใจเออ
อย่างช่วงงาน
เออ
เออ
ที่ผ่านมาหลายคนรู้สึกว่าเราอยู่คอยเป็นกำลังใจเราช่วยทุกอย่าง
ช่วงงานสอบ อ่า
ครับ
มันเหมือนเราได้ใจทั้งพี่แอฟได้ใจแฟนคลับ
รู้สึกยังไงบ้างคนรู้สึกว่าเอ้ย นี่แหละคือกำลังใจที่แท้จริง
ครับก็เราก็แค่ทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราสบายใจที่จะทำเราขอแค่ ยืนอยู่ตรงนี้แล้วคือจริงๆที่งานคุณพ่อพี่แอฟเนี่ยจริงๆผมต้องบอกว่าผมอ่ะไม่ค่อยได้ช่วยอะไรขนาดนั้นนะ
อ่า
จะเป็นญาติๆเพื่อนๆพี่เขามากกว่าที่คอยช่วยเหลือมากมายเราไปเนี่ยคือเราก็แค่เหมือนกับว่าไปเป็นกำลังใจให้พี่เขาเนาะให้รู้ว่าอย่างน้อยเนี่ยก็ถ้าเกิดหันมาก็ยังมีกำลังใจอยู่ตรงนี้นะครับใช่ใช่
กำลังใจจากเรา
เพราะหลายคนเลยมองว่าตรงนี้คือรักแท้ที่สุดได้ตรงนี้
เออ
ครับผม
อ่ะโอเคนะโอเคนะ
โอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตนิดนึงลูก
คนชมเต็ม
ได้
ก็
เลยรักมากรักมากตื่นเต้นไหมนนท์ตื่น
มีแต่คนรักนนกุลแล้วตอนเนี้ยเออตื่นเต้นไหม
อะไรนะครับ ตื่นเต้นครับ
นนคุณครับเดี๋ยวถอยหลังทีหนึ่งมันติดใหม่เลิศเกิน
เอาเรียกเลย
แกหลอกเกินนนคุณแกหลอก
อินโตเรียกเลย
เอาฉันก่อนนะถ้าอย่างนั้นอ่ะฝั่งนู้นเอาฝั่งนู้นฝั่งไอ้ฝั่งนู้นฝั่งนู้นให้เรียบร้อยก่อน
เกิน นน
เรียกเลยเรียกเอา
ลูกเอาฝั่งนู้นเรียบร้อยก่อน
นนกล้องใหญ่ โอเคแล้วก็มีด้วยเด้อ หล่อเกิ
อันนี้ไลน์นะ
น
คุย
ไลน์มีไลน์
คุยกับแฟนในไลน์ไม่ใช่แฟนเรานะแฟนเพจ
นนท์พี่ขอกล้องนี้อีกทีเด้อ ว้ายรถมาก
โอ้รู้สึกไปแล้ว
อยากเป็นแม่แอฟแล้วตอนเนี้ย
ว้า
ตอนนี้แฟนเขาจีบกันอยู่ตอนนี้เป็นแต่เขาเป็นแฟน
ย
เราก็มีหวังเราก็มีหวังนะ
มันมีเชียร์มันแรงเชียร์ ว้าย
ตอนนี้หูกูอ่ะ ต้องเรียกไม่ได้อะไรป้าเรียกอะไรนะ
อ่ะอันนั้นพี่
หนึ่งสอง
อันนนท์จ๋าพี่ต่อเลยลูกหนึ่งสองสาม
โลกดีที่ต้องจับ
ขาต่อนะรูปหัวใจหนึ่งรูปหัวใจโอเคน่ารักมาก
อ่ะ อันนนท์อีกทีกันลูกหนึ่งสองสามน่ารักมากลูกเออวันนี้หล่อด้วยนะ
เดี๋ยวทางนี้ก่อนนะนอนนอน นนท์ครับ นนท์ครับทางนี้นะ กล้องนี้กล้องนี้ กล้องนี้ กล้องนี้ต่อนะ
ป้าไปเดินก็ยิ้มไปป้าไปก็เดินยิ้มไป
ขอบคุณมากครับทุกคน
นนท์คะเดี๋ยวทางนี้หนึ่ง
ครับผม
เฮ้ยยินดีกับความรักของเธอ